ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการนะครับ ท่านที่สองนะครับ คุณบุญเรือง ชัยวุฒินะครับ เป็นรองประธานนะครับ นะครับ เป็นรองประธานนะครับ คนที่สองนะครับ นะครับ กรรมการนะครับ คุณประจักษ์ อุตตมะครับ กรรมการครับ นะครับ คุณจันยา อาสาครับ อันนี้มือตอกนะครับ มือตอกที่ท่านมือค้อมแล้วก็เป็นผู้ช่วยเลขานะครับ คุณอภิเชษฐ์ หล่อหลอมนะครับ เป็นเลขานุการ แล้วก็คุณสำริด หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ หลักๆ ก็จะมีคุณกระชับ คณะกรรมการและทีมงานนะครับ อาสาภาคสมัครใจอย่างนี้ก็คือว่าคาร์บอนเครดิต หรือว่าทีเวิร์นะครับ ก็จะอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ว่าในส่วนของใบตรงนี้นะครับ ก๊าซเรือนกระจกนะครับ องค์การมหาชนนะครับ ขอมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อแสดงว่าคาร์บอนเครดิตธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนนะครับ คาร์บอนเครดิตนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่นะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย มาตรฐานของสแตนดาร์ดทีเวิร์นะครับ อันนี้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ ถือว่าเราได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2567 แหมเดือนหน้าก็จะเหมือนกับว่าจะครบปี๋นะครับ จะครบปี๋นะครับ ของการขึ้นทะเบียนนะครับ ถือว่าเหมือนกับว่าในส่วนของการลดก๊าซเรือนกระจกส่วนของนี้นะครับ ในส่วนของเฮาเฉพาะ อู้เฉพาะในส่วนของจังหวัดน่าน หรือว่าในกลุ่มของเฮานะครับ ของเฮาเนี่ยจะผลิตคาร์บอนนะครับ ผลิตคาร์บอนได้ 237.28 ตันต่อปี๋นะครับ ก็หมายความว่า ณ ถึงเวลาเนี่ยนะครับ ถึงเดือนหน้านี่เฮาถือว่าเฮาผลิตคาร์บอนนะครับ คาร์บอนได้ 237 ตันนะครับ จุด 28 นะครับ ต่อปี๋ ถ้าถึงปี๋หน้า ปี๋หน้าเฮาก็จะคูณไปแหม ปี๋หน้าก็คูณไปสองนี่นะครับ สอง ถ้าถึงปี๋หน้านะครับ ปี๋หน้าก็จะคูณสองนะครับ แต่เปิ้นบอกว่าในก๋านตี้จะจำหน่ายเนี่ย จะต้องบ่เกิน 3 ปี๋ แต่ในก๋านทำสัญญาตรงเนี้ย ในข้อตกลงเนี่ย ตกลงอยู่ตี้ 20 ปี๋ 20 ปี๋นะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาจะ มันจะคูณสองนะครับ 237 ถ้าเฮาถือว่าเฮาขายคาร์บอนในปี๋หน้า ก็คูณไปแหม คูณไปคูณสอง แต่ถ้าไปปี๋หน้า ปี๋ตี้สามนะครับ ปี๋สามจะได้ก็ต้องจำหน่ายก็คือคูณสามนะครับ ในปี๋ตี้แล้วนะครับ ปี๋ตี้แล้วเนี่ย ถ้า ธ.ก.ส. เปิ้นขายอยู่ตี้ตันละ ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะครับ ตันละ 3,000 นะครับ ตันละ 3,000 แต่อาจจะเกินกว่านั้นนะครับ แต่อยู่ตี้ทาง ธ.ก.ส. ในก๋านจำหน่ายอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าฉะนั้นก็อยากจะนำเรียน แล้วก็ปี๋ตี้สามนะครับ ถ้าเข้าปี๋ตี้สาม ถ้าปี๋ตี้สามเนี่ยนะครับ เฮาจะผลิตคาร์บอนได้ทั้งหมดอยู่ 711 นะครับ นี่คร่าวๆ ภาพว่าขั้นต่ำในก๋านจำหน่ายนะ พิสุทธิ์เนาะ จำหน่ายขั้นต่ำนะครับ ถ้าเฮาอยู่ 3 ปี๋นะครับ 3 ปี๋ แต่ 3 ปี๋จะต้องขายนะครับ ขายจะได้ สมมุติว่าเฮาว่าขั้นต่ำเหมือนกับตี้ ธ.ก.ส. เปิ้นจำหน่ายในปี๋ตี้ผ่านมา คือตันละ 3,000 ของเฮากลุ่มเฮาก็จะได้เงินอยู่ นี่ผมคิดคร่าวๆ ว่าถ้าต่ำสุด 3,000 นะครับ จะได้เงินอยู่ 2,135,520 บาทนะครับ เมื่อขาย 3 ปี๋แล้วก็จะต้อง หมายความว่าถ้า 3 ปี๋เสร็จ ใผจะเพิ่มจะลดจะต้องแจ้งตรงนั้นนะครับ ถ้าครับ หลังจากจำหน่ายนะครับ จำหน่ายเสร็จ ใผจะเพิ่มต้นไม้ตี้มีอยู่นะครับ ก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ในส่วนของนั้น ในส่วนของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ต๋ามละเอียดก็บอกว่าความสูงจะต้อง 1 เมตร 30 ขึ้นไปอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็เพิ่มเข้ามา หรือใผจะลด ใผจะแจ้งลด ก็ต้องลดต๋ามในกรณีตี้จำหน่ายเสร็จนะครับ อันนี้คืออยากจะเรียนในก๋านทำสัญญา ข้อตกลงนั้นอยู่ตี้ 20 ปี๋ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูแลต้นไม้นะครับ อาจจะประมาณเนี้ย ก็จะอยู่ในเงื่อนไข 3 ปี๋ ถ้า 3 ปี๋เสร็จนะครับ คาร์บอนของเฮาก็จะลดไปอยู่ตี้ศูนย์ ศูนย์ก็หมายความว่าจะผลิตได้สัก 9.5 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเปิ้นหื้อต้นไม้เนี่ย โดยค่าเฉลี่ยกั๋นต้นไม้ทุกต้นเนี่ย อยู่ตี้ 9.5 โดยเฉลี่ยก็หมายว่าต้นสูงต้นต่ำต้นหยังก็แล้วแต่ หื้อผลิตคาร์บอนได้แค่ 9.5 นะครับ โดยเฉลี่ยต้นนึ่ง 9.5 ถ้าปี๋ตี้สองมาก็บวกไปแหม 9.5 ปี๋ตี้สามไปก็บวก 9.5 แต่ปี๋สามจะต้องจำหน่าย เมื่อจำหน่ายเสร็จ เฮาขายเสร็จ เฮาก็จะเพิ่ม ใผจะเพิ่มต้นไม้ก็เพิ่มไป ใผจะลดต้นไม้ ใผจะบอกว่าจะบ่เข้าโครงก๋านจะเริ่มตัดต้นไม้ก็ต้องแจ้งออกไปนะครับ ก็มาเพิ่มใหม่ ก็เริ่มอยู่ตี้ 9.5 ใหม่ แล้วเป๋นสเต็ปสเต็ปไป ในส่วนของ เรื่องคาร์บอนนะครับ อยากจะทำความเข้าใจต้นไม้ เพราะต้นไม้ทุกต้นตี้ท่านขึ้นติดกิ๊บเนี่ย อันนี้นำเรียนและก็ชี้แจงเดี๋ยวก็เอาไว้ตอนท้ายนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สอบถาม ถ้าของกลุ่มวิสาหกิจนะครับ หลายท่านอาจจะยังบ่เข้าใจเรื่องระเบียบ เพราะตี้เข้าเป๋นสมาชิกบางท่านอาจจะบ่ได้เข้าไปประชุม หรือเข้าไปได้นำเรียนในส่วนของระเบียบของกลุ่มของตำบลนาเหลืองนะครับ ตี้ผ่านก๋านเห็นชอบของสมาชิกนะครับ โดยรวมแล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป๋นสมาชิกของบ้านในเป๋นหลักตอนเฮาดำเนินก๋านนะครับ ซึ่งได้ดำเนินก๋านโดยเฉพาะทาง ธ.ก.ส. นะครับ 3.1 นะครับ ระเบียบของสมาชิกนะครับ หนึ่ง ต้องผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ต้องเป๋นด้วยความสมัครใจ อันนี้ก็คือทุกคนก็ด้วยความสมัครใจนะครับเนาะ สอง ต้นไม้ตี้เข้าร่วมโครงการนะครับ จะต้องมีพื้นที่ตี้มีเอกสารสิทธิ์ สารสิทธิ์อาจจะเป๋น น.ส. 3 น.ส. 3 หรือว่า ส ปก. หรือว่าโฉนดนะครับ ยกเว้น น.ส. 2 น.ส. 2 นี่เปิ้นบ่ฮับนะ น.ส. 2 เปิ้นบ่ได้นะครับ ก็คือเป๋น ส ปก. เป๋นโฉนด หรือเป๋น สค 1 ตี้ได้นะครับ แต่เป๋น น.ส. 2 บ่ได้นะครับ สามนะครับ ต้นไม้นะครับ ก็มีความสูง ในการตี้เข้าร่วมโครงการ ต้นไม้จะต้องมีความสูงตั้งแต่ 1 เมตร 30 ขึ้นไปนะครับเนาะ ข้อ 3.4 นะครับ ผู้สมัครนะครับ จะต้องถือหุ้นอย่างน้อยหนึ่งหุ้นนะครับ อันนี้ระเบียบเดิม แต่ทางเฮาก็จะมาหารือกั๋นวันนี้นะครับ ก็ได้คุยกั๋นเบื้องต้นนะครับ หุ้นตรงนี้นะครับ ก็คุยกั๋นในส่วนของ จริงแล้วนะครับ ในเกณฑ์การทำความเข้าใจ ซึ่งโดยหลักๆ แล้วของ โดยเฉพาะของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่า ธ.ก.ส. ซึ่งเฮาได้ภาคสมัครใจและก็ร่วมแล้ว ธ.ก.ส. จะเป๋นผู้ดำเนินการในค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะในการตี้จะได้ประเมิน มันจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้น ธ.ก.ส. จะเป๋นคนจ่ายนะครับ ก็หมายความว่าตรงเนี้ยกว่า 300,000 ตรงนี้ ธ.ก.ส. เป๋นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด เอาไว้ในประมาณเนี้ย แต่ถ้าเขาจะขายก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ธ.ก.ส. 30 บาท 100 นะครับ ธ.ก.ส. จะไว้ 30 บาท สมาชิก 30 บาท สมาชิก 40 บาท ธ.ก.ส. 30 บาท คณะกรรมการ 20 บาทนะครับ คณะกรรมการเดินเนี่ย 20 บาท แล้วก็สมทบกองทุนนะครับ สมทบกองทุน 5 บาทนะครับ สวัสดิการแก่สมาชิก 5 บาท อันนี้คือเงื่อนไขในระเบียบของ ของกลุ่มนะครับ
จะเป็นการเลส
ในปกติที่แจ้งนะครับ ในการลงนามในเอกสารต่างๆ นะครับ แทนสมาชิกนะครับ วันที่ประชุมก็มอบให้ประธานนะครับ เป็นผู้ลงนามในเอกสารต่างๆ คาร์บอนเครดิตของภายในตำบลนาเหลืองนะครับ
จะมึน
ระเบียบนะครับ
ซึ่งโครงการเลสเนี่ย ธ.ก.ส. จ่ายให้
นี่ไงเพิ่มเติมต่อครับ ถ้าบ่มีนะครับ ก็คงจะไประเบียบต่อไปนะครับ ระเบียบวาระที่ 3 นะครับเนาะ เรื่องพิจารณานะครับ ในระเบียบข้อ 3.1 นะครับ การระดมหุ้นของสมาชิกนะครับ ก็อยากจะนำเรียนในที่ประชุม แล้วก็อยากจะนำเสนอว่า ทุกคนจะต้องระดม ระดมหรือก็ระดมหุ้นนะครับ เป็นสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งหุ้น แล้วจะเสนอว่าหุ้นละกี่บาท อยู่ที่สมาชิก ตรงนี้เฮาบ่ได้ว่านะครับ ว่าอยู่ที่ว่ามันจะสมทบเต้าใด และก็สมทบ อย่างน้อยหนึ่งหุ้น หุ้นละเต้าใด นี่นำเรียนและก็เสนอ
โดนว่าแต่เนี่ยนะครับ อาจจะไปคุยกับท่านปลัดนะครับ กันกลับมาก่อนนะครับ เขาก็พูดกันแล้วกันนะครับเนาะ ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อว่าอนาคตของเฮา คำว่าหุ้นนี่ก็คือการลงทุนนะครับนะ หุ้นเนี่ยนะครับเนาะ แต่ถ้าบ่มีกำไร หุ้นอาจจะหุ้นลงไป หุ้นลงไป <laughs> นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเงินฝากเนี่ยมันจะคงตัวนะครับ ถ้าฝาก 100 ก็คือได้ถอน 100 แต่คำว่าหุ้นเนี่ยคือมันจะมีผลอยู่
ท่านสมาชิกเสนอมาหุ้นละ 100 ครับ ตอนนี้ ลูกตำรวจนะครับ ครับ
ทดลองกั๋นนะครับ ผู้เตี้ยนี่ได้ยังระดับคำเขียนครับ ตี้เข้าไปนะครับ ผมก็เข้าใจ๋นะครับว่า ก๋านตี้หลายท่านอาจจะว่า อ้าว ยังบ่ตันอย่างเตี้ย ระดมหุ้น ระดมหุ้นทำได้นะครับ อันนี้มันเป๋นระเบียบนะครับเนาะ แล้วก็ระดมหุ้น ถ้าหากว่าเฮามีความมั่นคงแล้ว หุ้นละ 100 อาจจะได้บ่หลายนะครับเนาะ ละหุ้นนะครับ ก็คือหุ้นอย่างน้อยนะครับ คนละหนึ่งหุ้น แต่ท่านจะเอาสองนะครับ บ่แน่ว่าเฮาอาจจะขึ้นไปเป๋นระดับหนึ่ง
เสียบาปเนาะ ภาษีบาปกับภาษีบุญ หมายถึงเฮามีโอกาสตี้จะผลิตนะครับ ผลิตออกซิเจนนะครับ เพื่อสู่กระบวนการตี้ว่าป้องกันภาวะโลกร้อนนะครับ อย่างตี้ประเทศนะครับ นั่นบาป แล้วเฮาบุญ เฮามีต้นไม้เนาะ แล้วทีนี้ในส่วน
โอเค เดี๋ยว ได้ละ ทีนี้ หุ้นละ 100 บ่เกินกี่หุ้นครับ ขอให้มติหนึ่งเสนอนะครับ มีคนเสนอ
นอกจาก 50 แล้ว หรือว่าจะเอาเป๋น 100 200 ชูเฮ้ย ค่าเวียนหลาย ท่านใดเสนอได้เลยครับ นับหนึ่ง นับสอง
ถ้ามันดีขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมได้ไหมครับ
ในอนาคตนะครับเนาะ ถ้าหากยกมือครับ ถ้าใครเห็นชอบด้วย ครับ ถ่ายรูปด้วยครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ 50 หุ้นกันนะครับ ของเราหุ้นละ 100 บาทนะครับ สูงสุด ขั้นต่ำที่เราจะออมกันนะครับเนาะ ก็คือ 100 บาทนะครับ หนึ่งหุ้นนะครับ สูงสุดได้ไม่เกิน 50 หุ้น นั่นหมายความว่าไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ใผมีความมั่นใจ๋นัก ลงนัก ใผมีความมั่นใจ๋น้อย ลงน้อยนะครับนะ หรือว่าเอาภาคสมัครใจนะครับ เรียนเชิญครับผม
ความคิดผมแต่ว่าเวลามันจะเพิ่ม น่าจะเพิ่ม บ่ เวลาขายนะครับ เอาหุ้นตั๋วอี้ไปก่อนเนี่ยนะครับ แต่เวลาจะเพิ่มหรือว่ามันจะสมาชิกถือว่าหลังจากเขาจะรอตรงนี้นะครับ แต่ถ้าว่าทุกปี๋ทุกปี๋เนี่ยมันก็อาจจะเป๋น ตอนนั้นไปนี่เขายังบ่ได้ ยังบ่มี ผม กลุ่มของจังหวัดน่าจะ
ชุดเก่าไปก่อนเนาะ เพราะมันยังบ่ได้นี่ แจกกำลังแจกครบปี๋นี่
เสนอชุดใหม่เป๋นคณะกรรมการก๋านเงินไปเลยนะ คือเต้าตี้ก๋านปฏิบัติมางานตี้ผ่านมาเนาะ ก็จะ
เจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. นะครับ เรียนท่านประธาน ก็อันในส่วนของตี้จะแต่งตั้งกรรมการก๋านเงินนะครับ ผมเห็นว่าควรจะมีนะครับ ควรจะมีเพิ่มเติมนะ ควรจะมีเพิ่มเติม อาจจะเพิ่มมาสักเป๋นแม่งานได้ก่อ เพราะเปิ้นมีเจ้าหน้าที่ตี้มีความคล่องในเรื่อง คงจะเอาคนนอกมาบ่ได้นะครับ นั่นถือว่าเป๋นองค์กรภายในของเฮา ยกเว้นอย่างเดียวครับ เป๋นที่ปรึกษานะครับ เป๋นที่ปรึกษาก็คือให้ความรู้นะครับนะ ในข้อ
ขอเป๋นตั๋วแทนของหมู่ 2 หมู่ 2 คนนึ่งนะครับ หื้อเลือกตั๋วแทนมา แล้วก็หมู่ 3 คนนึ่ง แล้วก็หมู่ 6 คนนึ่ง ก็จะเป๋นเพิ่มมาสามคนนะครับ สามคน เป๋นระดมหุ้นครั้งแรก ก็หมายความว่าเฮา ถ้าสมมุติว่าเฮามีมติว่าบ้านหมู่ 2 นี่นะครับ เลือกมาก็คือหุ้นท่านก็เอาไปรวมตี้บ้านหมู่ 2 บ้านหมู่ 2 แล้วก็บ้านหมู่ 3 แล้วก็บ้านหมู่ 6 และหลังจากนั้นก็เอามาอยู่ในรูปของคณะกรรมการชุดใหญ่ บัญชีในส่วนของเขาอยู่ในของคณะกรรมการชุดใหญ่เหียก่อน เพราะ ขอรอ เงินงวด ชุดแรกได้ดำเนินการไปมันใกล้จะประสบผลสำเร็จนี่แหละนะครับ ประมาณนี้มันอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่ เพราะของเฮาเนี่ยมีคณะกรรมการทั้ง 15 16 คน 17 คนแล้วนะครับ ซึ่งมันจะอันนี้ก็นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันคณะกรรมการมันเยอะละนะครับ ประมาณนี้ แต่ก็เป็นผู้ประสาน แต่งตั้งผู้ประสานในของแต่ละหมู่บ้านไปก่อน ตรงนั้นถือว่าเป็นคณะกรรมการ จะดีก่อครับ ประมาณนี้
เนาะ ก็คือในส่วนของคณะกรรมการชุดนี้ก็เอาตรงๆ นะครับ เจตนารมณ์ของประกันนี่ก็คือ เรื่องความไหว หรือว่าคิดว่ากลุ่มนี้รับได้ก็คือเขาก็ฮับไหวนะครับเนาะ เขาก็บอกตรงๆ นะครับ เขาฮับไหว แต่ว่าถ้ามันมีประเด็นอย่างขอให้ท่านถามนะครับ ในฐานะคนทำงานก็จะได้สบายใจนะครับ เขายอมรับว่าเขาเหนื่อย
อาจารย์บอกมานะครับ ซึ่งพอเขาขับเคลื่อน พอมันจะมีก้อนใหม่เข้ามาเนี่ยแทนนะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับนะ อยู่สามท่านนะครับ นับสอง นับสาม ถ้าเห็นชอบขอมติครับ ยกมือสนับสนุนเลยครับผม โอเคนะครับ ฉะนั้นหมู่อะไรนะครับ หมู่ 2 จะเลือกใครครับ เสนอใครครับ
สมเด็จ ลำมวิชัยเจ้า
ท่านแรกสมเด็จ ลำมวิชัย ผมได้ยินชัดเจนเยี่ยครับ ท่านที่สองนะครับ จื้อหยังครับ มีก่อครับ หมู่ 2 ขอมตินะครับ ขอมติ ยกมือ ทั้งหมดนะครับเนอะ บ่ต้องหมู่ 2 เลย หมู่อื่นก็เห็นชอบด้วยนะครับ หมู่ 3 ครับ เสนอใครครับ
สุวรรณ ธนชัยเจ้า
คุณสุวรรณ สุวัฒน์ นันชัย ครับ
เป็นอยู่ เป็นอยู่
ครับ สองอยู่ตั้งท้ายปู้นนะครับ มีท่านแรก ใผเห็นควรเอามอบความไว้วางใจหื้อทางอาจารย์ครับ ขอเสียงสนับสนุนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ เสร็จเรียบร้อยละ คนที่สองบ่ต้องแล้วนะครับ หมู่วิ่งครับ หมู่วิ่ง เอาเสนอมาได้เลยครับ นายเจน บุตรยาม คนแรกครับ คนที่สอง โอเค ฉันทามตินะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ได้ละนะครับ สามท่าน
ก็ถ้าไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับ รวมหุ้นบ่เกินสิ้นเดือนนี้ก็เอามาส่งตี้
เมื่อกี้เฮาได้อู้กั๋นลิมิตนะครับ ลิมิตไม่เกิน 50 หุ้น ขอเสียงสนับสนุนครับ โอเคครับ เห็นชอบนะครับเนาะ วันหน้าวันต๋า ถ้าหากว่าธุรกิจดี วันหน้าเฮาก็จะ
ที่สามนะครับ เรื่องอื่นนะครับ เรื่องอื่นเกิดสำหรับเด็กเจิญเจ้าหน้าที่ทาง ธ.ก.ส. นะครับ เจิญคุณวิสุทธิ์นะครับ หรือว่า
นะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมที่ประชุมทุกท่านนะครับเนาะ เมื่อกี้บ่ได้ใส่เสื้อเขียวเด้อนะครับ เมื่อกี้ใส่เสื้อดำเนาะ วันนี้มีแต่ ธ.ก.ส. ละนะครับ ก็ขอเรียนชี้แจงนิดนึงก็แล้วกันครับ ตั้งแต่ต้นมานะครับเนาะ ธนาคารต้นไม้เขาเกิดขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. อย่างครับ ถ้าจำบ่ผิดนี่ก็จะเป็น 45 เนาะ
ต้นไม้
นะครับ มาเป็น 10 ปี๋ละนะครับ แล้วก็เตียวนี่ก็เตียวคือนะครับนะ มาชวน ชักชวนโน้มน้าวนะครับ คือใหม่ๆ ระเบียบก๋านอย่างต่างๆ เนี่ยนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างจะบ่ชัดเจน คิดไปทำไป ในเรื่องของต้น ก๋านวัดมูลค่าต้นไม้นะครับ นั่นก็คือบ้านเฮาเนี่ยนะครับนะ หมดเมืองน่านเนี่ยมีเพียงแค่ 30 กว่าคนนะครับ คุณวิเชษฐ์ครับ กับอีกท่านหนึ่งก็คุณเทืองนะครับเนาะ นะครับนะ อันนี้ก็คือเป็นบุคคลหนึ่งนะครับนะ นะครับ ที่มีความเชื่อมั่นใน สามคนนะครับนะ ท่านนายกเป็นคนหนึ่งนะครับ ช่วยท่านประธานสามารถนะครับ และสามารถที่จะไปรับจ้างใผก็ได้ในเรื่องของการวัดต้นไม้นะครับนะ ว่ามีมูลค่าต้นไม้เนี่ยเต้าใดนะครับ จากธนาคารนะครับเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ สิ่งตี้หนึ่งตี้จะได้หนึ่งก็คืออันนี้ สอง สาม สี่ นะครับ ก็มีความเชื่อมั่นเนาะนะครับ จัดตั้งมาก็โดน ธ.ก.ส. จุ มาต้น 3 บาทนี่นะ ก็บ่ได้จุนะครับเนาะ แต่ไปขายหื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ บางปี๋ก็ได้มา 3,000 บางปี๋ก็ได้มา 5,000 เนาะ ไม่มีนะครับนะ ก็เลยเป็นชุมชนตี้ ธ.ก.ส. เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของก๋านมีโครงก๋านเลขขึ้นมานะครับ จากไม้มีค่าแล้วปั๊บเนี่ย เลข แจ้งจำนงมาครับ บอกว่า ถ้ามีบอกเน่อ ก็อย่างครับ มันง่ายดีกว่า มันหลงลึกดีที่ชอบนะครับนะ เพราะอย่าง เพราะไอ้โคนะ นะครับ ก็เลยแจ้งความจำนงไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ธ.ก.ส. กำลังทดลองนะครับ อยู่ตี้จังหวัดบึงกาฬเนาะ เจ้าที่ <laughs> หนองบัวลำภูนะครับ ตอนนี้ทำตี้หนองบัวลำภู โดยตี้เปิ้นว่ามีเงื่อนไขตี้ประมาณตี้พอเพิ่งจำได้นะครับ นั่นก็คือ 9 ปีนะครับนะ ถ้าหากว่าใผมีเก๋ณฑ์นี่นะครับนะ ตี้จะร่วมกั๋นนะครับ ถ้าเป๋นไปได้นะครับ รีบเข้ามาสมัครเป๋นสมาชิกเลย ทั่วประเทศไทยสามารถทำได้เพราะนะครับ ไปนะครับ ในเรื่องของการรวบรวมเอกสาร เพราะเฮามีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือว่าหนานสุด หนานสุดนี่นะครับ คนก็บ่อยู่ไก๋นะครับ อยู่ใก้นะครับนะ อยู่ปากใต้พออยู่เถอะ แต่พวกเมืองแล้วแหละ ใต้อีสานน้อยเนาะ อยู่อำเภอนาน้อยนะครับนะ แต่ด้วยความว่าข้าศึกโจมตีนะครับนะ แล้วก็ยึดมาเป๋นเชลยอยู่ตี้บ้านก๋างเวียงนะครับ ถิ่นน้ำท่วมครับ คือพอแล้วนะครับ บ้าน
ตอกกิ๊บ ก๋านตอก ทำได้ทุกอย่างว่านะ เอ้า ในเรื่องของต้นไม้นะครับ ก็ต๋อนนี้ก็อยาก หากปี๋หน้าเปิ้นจะสุ่มมาตรวจนะครับว่า บ่ฮู้จะต้องไปดูนะครับ อย่างว่าต้นตี้ 1 ต้นนี้ก็จะต้องดูในกิ๊บต้นตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ไปผ่อละนะครับ ต้นตี้ 25 นะครับ ต้นตี้ 100 อยู่ตางใดนะครับ หมู่ผมนี่ก็จะนะครับ แต่เพราะฉะนั้นเฮาก็อยากจะฝากสมาชิกของเฮานี่ไว้ว่า ขอมันคงทนไว้นะครับ
สานะคะ นายหน้าที่ตอกกิ๊บ ต๋ามตี้ตี้จะทำงาน 8 โมง 9 โมง เลิก 5 โมงเย็นเนาะ แต่นายจะตี๋กิ๊บเถิงตี 2 เพื่อว่าอันเขาจะย่างชุดเป๋นชุดเนี่ย อย่างชุดนี้แล้วแล้ว แล้ววันต่อไปจะต้องย่างให้คนอื่นเนี่ย นายจะต้องตี๋สำรองไว้นะคะ ตี้นี่เขาไปกรีดยาง เขาเข้าใจ๋ว่าผีหลอก ตี๋มันดังป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย นายจะตี๋กิ๊บเต้าตี 2 ค่ะ เพราะว่าจ๋ำนวนมัน 20,000 30,000 เนาะ นายจะอยู่คนเดียวค่ะ ต้องตี๋ ตี๋เพื่อว่ามันตันชุดตี้เขาเอาไปร้อย เนี่ยค่ะ ก็พอจากตี๋กิ๊บแล้วก็จบสนามของนายแล้ว นายก็ไปจ้วยผูก จ้วยงานแล้วจบโครงการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ก็
เอามาสำเร็จ เอ้ย มาทำกั๋นสำเร็จในวันนี้นะครับ เฮาขออนุญาตปรบมือให้กับท่านนายกอภิรมย์ พิมพ์อินทร์สักครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จะหมดวาระแล้วเนาะ เดือนพฤศจิกาก็หมดวาระแล้ว ก็จะได้นะครับ ก็หัวเรือใหญ่เนาะ ขอฝากด้วยสมัยหน้านะครับ คิดว่าเปิ้นคงจะช่วยเหลือหมู่เฮาได้แหมจะนักนะครับ อันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ
พอกันเสียงอยู่ตั้งแต่
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ในส่วนกรรมการเนาะ แหมท่านนึ่งนะครับ อาจจะว่าเป๋นว่าเป๋นพระอยู่วัดนาเหลืองใน ตี้นี่เป๋นลูกศิษย์ตี้นี่ ท่านพระครูปิยะ เฮียนปริญญาเอก ตี้หนาแดงเนี่ย ไปเป๋นตั๋วจ้วยทำงานนะครับ ในก๋านทำ
ท่านพ่อเลี้ยงเนาะ อู้ได้นะก้า พ่อเลี้ยงกัน 2 ปี๋ไปแล้วอะนะครับ <laughs> ครับ บัตรเครดิตทุกท่านนะครับ ก็ในมุมมองของผมนะครับเนาะ ในส่วนของ อบต. นะครับ ซึ่งก็ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตวยนะครับเนาะ เปิ้นก็มีก๋องทุนนะครับเนาะ ตี้จะหื้อประเทศตี้มีความสำคัญนั้น และก็เป๋น จุดตี้ได้เริ่มก่อนอาจจะนะครับ เตื้อ แต่เฮาก็ทำขึ้นมาได้เป๋นกลุ่มเป๋นก้อน ซึ่งก็เหลือเวลาตี้เฮาจะเก็บเกี่ยว
หมู่ 6 คุณเจน วิทยานะครับ ก็ตี้คุยกั๋นไว้นะครับ นึ่ง บ่หื้อเกิน หุ้นนึ่งบ่ต่ำ 100 บาท หุ้นละ 100 บาท บ่เกิน 50 หุ้นนะครับ ชำระเงินบ่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับเนาะ ครับ ก็นำเรียนตรงนี้นะครับ ก็อยากจะฝากว่าในส่วนของผมเองนะครับ ตี้จะหมดวาระนี่แหม 2 เดือนนะครับ ก็จะหมดวาระนะครับ ก็ได้คุยกับในส่วนของทีมงานว่า ถ้าปี้น้องก็ยังอยากจะสานต่อซึ่งโครงการหรือกิจกรรมตี้ยังสานต่อก็ยังมีแหมหลายๆ โครงการอยู่นะครับ ตี้ยังบ่ มันตี้จะสามารถจะเชื่อมต่อ เพราะดูสุขภาพอย่างกับพร้อมตี้จะฮับใจ๊ ก็ด้วยความเต็มใจ๋ว่ายินดีตี้จะฮับใจ๊ปี้น้องในพื้นที่ของตำบลนาเหลืองในโอกาสต่อไปนี้ 10 ปี๋ข้างหน้านะครับ ก็ถ้าบ่มีอะหยังในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณกับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ในเวลาแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี มีความสุข ขอปิดการประชุมไว้เต้าอี้ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ครับ สำหรับ ธ.ก.ส. นะครับนะ บ่มีหยังตี้จะมอบหื้อนะครับนะ ขอหื้อมั่นคงมั่งมีศรีสุข แม้ว่าอวยหน้าไปทางทิศไหนก็ขอหื้อไพรีพินาศ ปราศจากอุบัติเหตุอันตรายใดๆ มีแต่คนฮักคนหวงนิยมชมชอบ ประกอบเหตุการณ์ใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา รักก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน สุดจะแก่นอย่าลืมเอาไปฝากทวิติไว้นะครับ 20 ล้าน 60 ล้านรอท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ